เดินมาพอดีฮะน้องอ้นฮะนี่ฮะ The Best ของเราท่านี้แปลกประหลาดมากเดี๋ยวลองให้เขา warm สักนิดนึงอ่ะลองนี้ลองห้าหกเจ็ดแปดไป โอ้โห ทีนี้คนต่อไปผมคิดว่าน่าจะเป็นไพวันฮะไพวันนี่ตื่นตาตื่นใจมากตอน Red Bull บี ซี วันนะไปดูในคลิปได้ คนต่อไปก็เป็นสเตฟานโนฮะสเตฟานโนนี่ก็เจ๋งในระดับหนึ่งนะออกไปแข่ง All Style ให้รู้จักกับแฮร์รี่ฮะสองคนนี้ the best สุดแล้ว
ผมว่าน่าจะเป็น เจ อาร์ เจ อาร์ ไหทองคำครับ ใช่ เพราะว่า J อะมีเอวที่แบบไม่มีขาสามารถแบบใครสามารถทำตามได้ แล้วก็เอวเขาได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะทุ่มทุนอะเพื่อเป็นหน้าเป็นตาให้ประเทศเรา
ให้ให้พี่หมูให้พี่หมู
เย่เย่เย่
ที่หนึ่งในดวงใจผมแล้ว
เย่เย่เย่
เป็นยังไงเป็นยังไงทำไมถึงให้พี่หมู
มีโดนใจหลายท่า
ให้ท่าดวงใจเราร้องเพลงไงนะ
ท่าแบบ เนี่ย
Breaking ผมให้น้องหมู คาวพิก love มาก love น้องคนนี้มาก scope ปีนี้ใช่ไหม
แค่ปีนี้
คนนี้เข้ามาสุดเลยนะวอลคนนี้ the best มากเลยสำหรับทุกการเต้นเลยเบอร์ดี้ เออเขาเอาทุกอย่างเลยคนนี้สุดยอดมากอาจารย์
ก็อย่างพี่แฮร์รี่นะ ไม่รู้ผมว่าเขาเปลี่ยนไปนะหมายถึงที่รู้สึกว่ามันเด่นขึ้นมา ส่วนฝั่ง All Style ผมว่าเป็นพี่โน่สเตฟานโน ผมเห็นอะไรใหม่ๆจากพี่โน่ปีนี้ก็เป็นแบบฝั่งสไตล์อื่นฮิปฮอปอะไรอย่างนี้
All Style ก็ได้
ณตอนนี้ใช่ไหมครับผมนี่พี่ชายผม
ผมได้สองแต้ม
จอยคาวพีครับผม
ผมได้สองแต้ม
From Star Ranger ครับผม the best one in Thailand right now
Still ครับผม All Style เหรอไอออนมาแรงมาแรงชอบซิ่งดี
สเตฟานโน ตาแฮร์รี่ครับเออสองคนนี้เขาปีนี้เขามาจริงว่าพี่ยารู้ว่ามัน หลุด
ยังไงก็ต้องให้เต๋าอ่ะ เออ เต๋ามันครบอ่ะ มันเต้นครบอ่ะ เออ ดูกี่ทียังไงก็เป็นคนที่ปรับไม่ลงอ่ะ รู้สึกว่ายากจริงๆ แล้วเขาก็ไประดับ top ขึ้นเรื่อยๆ ถ้าถ้าแบบ All Style ผมว่าอ้น
Oh, on. Yeah, very entertainment. I like it. <laughs> Everybody like uh, make them make audience happy, laughing.
ปีนี้สำหรับ B-boy ครับแฮร์รี่ ปีนี้เป็นปีที่อยู่ๆมันฟุ้งขึ้นมาแบบเร็ว ก็รู้สึกชื่นชมนี่คนเป็น All Style represent house I think is may ปีนี้เป็นปีที่ house ในไทยมันรู้สึกแบบคึกคักมาก
ในปีนี้เลยเหรอ
ใช่เฉพาะในปีนี้
กระตัง เขา detail เยอะจริงแล้วเขานิ่ง แล้วเขากล้าสู้กับแต่ละเพลง พี่เตนี่แหละ
โอเค
เตอะสุด เราแบบ respect มากค่ะ
ปีนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ผมไม่ได้เข้าข้างน้องนะ ผมให้อ้นนะ
อ่า
fresh มากแค่นั้นแหละผมเชียร์น้อง ถ้าสไตล์ลองมานะผมพี่อาร์มี่แล้วก็พี่เต้ ซาซาเกโยเลยครับ อันนี้ฝากงานได้ไหม
ได้ได้ฝากงานได้ฝากงานได้
My name is Still. Uh, next year we will see uh, the Savager anniversary in eighteen April uh, twenty twenty-six. Save your date. Don't forget, if you miss out, your loss gonna be fun. Alright, see ya.